ในตอนที่ 52 นะครับ เราเรียนรู้วิธีการ relink นะครับ ก็คือการเชื่อมต่อไฟล์จาก SketchUp ไฟล์ใหม่เข้ามาแทนที่ตัวเดิมนะครับ relink แต่นะครับบางครั้งเนี่ยนะครับ เราจำเป็นจะต้องตัดออกไปด้วยนะไม่ใช่ relink อย่างเดียวนะ ก็คือยกเลิกการลิงก์ด้วยนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่อยากจะอัปเดตโมเดลตามอีกแล้วนะครับ ก็คือให้ layout เนี่ยนิ่งไปเลยนะโมเดลจะแก้อะไรก็ตามเนี่ยเราไม่อยากจะให้มันเปลี่ยนตามเนี่ยคำสั่งที่ใช้เรียกว่านะครับ Unlink นะครับ ก็คือยกเลิกการลิงก์ลองมาดูนะครับว่ามันใช้กรณีไหนครับผม ฟังดูแล้วยังงงๆใช่ไหมครับลองมาดูรูปธรรมเลยดีกว่าว่ามันทำงานยังไงนะครับยกตัวอย่างเช่นผมมีไฟล์ไฟล์หนึ่งขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วผมก็อยากจะนะครับลิงก์ไปที่ layout นะครับ วิธีการคือผมก็จะไปที่คำสั่งไฟล์ send to layout นะครับอย่าลืมเซฟนะ ถ้าส่งไป layout ต้องเซฟก่อน ถ้าเราไม่ได้เซฟโปรแกรมก็จะบังคับให้เราเซฟครับ yes จากนั้นครับเราก็ส่งไปที่โปรแกรมนะครับ send to layout แล้วก็ไปที่โปรแกรม layout ครับผมก็จะเลือกง่ายๆเลยนะครับ เป็นหน้ากระดาษ A3 landscape แบบนี้ แล้วก็เอามาวาง โอเค ก็ผมต้องการให้มันเป็น ISO view นะ ก็คลิกขวาครับ แล้วปรับ perspective ออกไปนะครับ ให้กลายเป็นนะ แล้วก็ซูมเข้าไปข้างในครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะ แล้วก็ซูม จะได้กด space bar หนึ่งที ปึ๊บ เรียบร้อย แล้วก็คลิกขวาอีกครั้งนึงครับ เมื่อ perspective หายไปแล้ว เราก็มาที่ standard view ครับ แล้วก็มาที่ ISO เราก็ได้ภาพ isometric view ครับ ของตัว reactor ตัวนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว ก็เลือก scale ได้ครับ คลิกขวาแล้วก็ scale นะ ตอนนี้คือ1:11 แล้วก็ปรับเป็น1:10 นี่คือ scale 1:10 ครับ เรียบร้อยแล้วนะ โอเคครับ จากนั้นมาปุ๊บ เดี๋ยวผมจะลองนะครับ อัปเดตมันเราก็มาที่ตัวโมเดลครับ แล้วก็ลองอัปเดตดูนะครับเดี๋ยวลองอะไรดีอะลองอัปเดตอะไรดีเดี๋ยวผมจะลองเอา ผมจะลองเลื่อน pressure gauge นี้ขึ้นนิดนึงแล้วกันนะ โอเค ผมใช้ plugin ช่วยนะ ไม่งั้นทำงานไม่ได้นะครับครอบแบบนี้ แล้วก็ดึงขึ้น ตามแกนน้ำเงินนะ ประมาณสัก0.2แล้วกัน อ่ะ แล้วผมก็เลื่อนนะจากนั้นมาผมก็เซฟ คือติดตามคลิปผมนะผมในช่องผมเนี่ยจะมีสอนวิธีการใช้ปลั๊กอินพวกนี้เยอะอ่ะผมก็เซฟครับ เมื่อเซฟปุ๊บเนี่ยจะสังเกตเห็นนะครับว่า เวลาผมคลิกขวาที่ ตัวภาพนะ แล้วออกคำสั่งนะครับเรียกว่า update model reference ตัวนี้ครับ มันจะทำให้เรา อัปเดตตรงนี้ได้ เห็นไหมครับคลิกขวาจะสังเกตนะจะมี relink model ด้วย นะครับท่านคลิปที่แล้วจะเห็นว่ามีการคำสั่งการลิงก์นะครับอันนี้ก็มี relink ได้เหมือนกันนั้นเราสามารถจะลิงก์ relink ก็ได้นะครับตรงนี้นะแต่แนะนำว่าไปทำที่เครื่องมือ main ดีกว่านะตรงนี้นะครับอันนี้คือทำเร็วๆครับเห็นไหมครับว่ามันอัปเดตได้ตลอดเวลาเลยนะครับอ่ะต่อไปลองดูก็ได้เดี๋ยวผมลองอัปเดตที อ่ะตรงนี้ คลิกขวาครับแล้วก็ อันนี้ก็ plugin นะทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับคำสั่งพื้นฐานนี่มันดึงไม่ได้ แต่นี่คือดึงได้ นะครับ close คือ SketchUp เนี่ยมันเป็น โปรแกรมที่เรียบง่ายนะครับแต่ถ้าเราใช้เป็นนะครับมันก็จะทำให้เราดึงมาอีกสัก0.2ปึ๊บเรียบร้อยเสร็จแล้ว อ่ะผมก็เซฟ สังเกตนะครับว่าหลักการง่ายๆแบบนี้เนาะเราเรียนรู้แล้วนะครับ Layout เราก็จะเปลี่ยน คลิกขวาอัปเดต อ่ะแต่บางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่อยากจะให้มันอัปเดตเลย นะบางกรณีเราไม่อยากให้มันอัปเดตทำยังไง ง่ายมากครับ นะครับวิธีการคือไปที่คำสั่งไฟล์ นะครับ document setup เหมือนเดิมนะ ไฟล์ document setup ครับแล้วมาที่ reference เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ กดที่ภาพตรงนี้ครับ มันมีคำสั่งเรียกว่านี่ครับ unlink นะครับยกเลิกก็คือยกเลิกเลย unlink นะ unlink เลยนะครับแหมง่ายดีนะกด unlink ได้เลยนะครับ คลิกขวาแล้วก็ ตรงนี้ก็มีนะครับนะไม่มีตรงนี้ไม่มีตรงนี้มีแค่อัปเดตกับตัว relink นะครับอ่ะโอเค ถ้าตรงนี้ไม่มีกดตรงนี้ครับดูนะ คลิกขวา แล้วก็ ไม่มีนะให้เรามากดตรงนี้แทน จะคลิกทำไมเนี่ย <laughs> นะครับอ่ะ unlink ตรงนี้นะครับ unlink นะ คือต้องบอกไว้ก่อนว่าในขณะผมทำคลิปนี้นะครับนะ SketchUp เนี่ยกับ Layout เนี่ยพัฒนาเร็วมากนะครับก็เป็นเวอร์ชัน 2021.2 แล้วก็เดี๋ยวจะมี 2022 นะนะครับอ่ะกดตรงนี้ก็ unlink ครับ1 2 3ปุ๊บ เมื่อ unlink เสร็จแล้วครับไฟล์ของเราเนี่ยนะครับ เนี่ย ตรงนี้ครับมันจะไม่ได้ลิงก์กับภาพนี้อีกแล้ว ภาพนี้ของเราครับ SketchUp ของเราตัวนี้มันจะไปอยู่ในไฟล์ที่ชื่อว่าเนี่ยโอ้โหอะไรก็ไม่รู้เนี่ย user layout working layout reference โอ้โหมันจะเปลี่ยนตำแหน่งไปแล้ว และตอนนี้ครับเวลาผมจะอัปเดต อะไรก็ตามครับในโมเดลนี้ มันก็จะไม่ อัปเดตอีกแล้วนะครับ อันนี้เลือกมา คืนกลับมาจุด2ปึ๊บผมก็เซฟ เมื่อเซฟแล้วครับตอนนี้กลับมาที่ตัวนี้คลิกขวาครับแล้วก็อัปเดต นะ อัปเดตไม่ได้แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่มีอะไรอัปเดตเข้าใจไหมครับมันไม่หือไม่อือแล้วเห็นไหมครับเนี่ย มันไม่ได้อัปเดตแล้วเพราะว่ามันไม่รู้ตำแหน่งแล้วมันยกเลิกไปแล้วตอนนี้ก็สบายอันนี้ก็กลายเป็นโมเดลธรรมดาที่ไม่มีความสัมพันธ์อะไรเลยนะครับกับตัวโมเดลเดิมที่เรามีอยู่ เข้าใจไหมครับ อันนี้คือหลักการง่ายๆที่เราใช้ในการนะครับ unlink นั้น relink กับ unlink เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องนะครับทำงานร่วมกันอ่ะเดี๋ยวผมลองเซฟไฟล์นี้ไว้ก่อน นะครับอยู่ที่04นะ แล้วตอนนี้ผมอยากจะกลับมาครับไง ก็ง่ายมากครับคลิกขวาครับแล้วก็อะไร นะครับเราก็มาเลือกได้เลยนะว่าต้องการทำยังไงกับมันนะครับ อ่ะตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็มาถ้า relink ตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับเราก็มาที่ไฟล์ document setup แล้วก็มากดตรงนี้ครับ เห็นไหมแล้วก็กด relink แล้วก็ไป relink ในไฟล์ที่เราทำไว้ครับ และตอนนี้ครับเห็นไหมไฟล์เราก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อใหม่ละ นี่คือวิธีการควบคุมนะครับ นะ การทำงานนะครับนะแล้วก็ตอนนี้เวลาผมเปลี่ยนแบบ ผมจะเปลี่ยนแบบ เดี๋ยวผมจะดึงถังให้สูงขึ้นก็ได้ ดึงถังให้สูงขึ้นนิดนึง ดึงขึ้นอีกก็ 0.5ผมก็เซฟครับ แล้วตอนนี้ถ้ากลับมาที่ตัว layout คลิกขวาอัปเดต เห็นไหมครับ reactor ผมก็จะสูงขึ้นตามและนี่คือนะครับ unlink ซึ่ง unlink กับ relink เนี่ยทำงานคู่กันนะครับ แหมพูดซะยากเลยแต่จริงๆก็ไม่มีอะไรถูกไหมครับง่ายๆเลยก็คือ unlink กับ relink แค่นั้นเองนะครับ